วันเสาร์แล้วทุกคนต้องบอกว่าในโหราศาสตร์ไทย เขาจะไม่ชอบเลข7ไม่ชอบวันเสาร์เลย ถ้าพระเสาร์มาจำได้ไหมอย่างเช่นแบบพระราหูเข้า พระเสาร์แทรกเคยได้ยินคำนี้ไหมจริงๆพระศุกร์เข้าเนี่ยดีนะ มันจะเป็นในเรื่องของการเงินในเรื่องของความสุขความสะดวกสบายความสนุก พระศุกร์เข้า ความหมายของคนโบราณก็จะหมายถึง อยู่ๆอ่ะมันมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วอยู่พระเสาร์แทรกบทจะได้เรื่องดีๆกลับมีเหตุให้ต้องไม่ได้สิ่งนั้น บท จะได้อะไรกลับกลายเป็นว่ามีเรื่องให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ ถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยเขาจะมองว่าดาวเสาร์อ่ะเป็นดาวของความ เจ็บปวด เรื้อรัง โทษทุกข์ อันนี้มันก็มีเรื่องราวนะทุกคนในดาวทุกดวง มีดีและมีเสียเหมือนกันทั้งคู่เหมือนเมื่อกี้ที่เราพูดไปอ่ะ ฉะนั้นต้องบอกว่าคนทุกคนเลือกได้เราจะเอาพลังงานในด้านไหนมาใช้พัฒนาตัวเองคนเกิดวันเสาร์อ่ะเป็นคนที่เก่ง มาก แต่คนเกิดวันเสาร์ส่วนใหญ่มักต้องใช้แรงงาน ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จช้า แต่จริงๆแล้วคนเกิดวันเสาร์เนี่ยโคตรเก่ง อดทนเป็นเลิศ วางแผนอะไรก็แล้วแต่ โคตรฉลาด รู้จักเวลารู้จักหาโอกาส คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะมี2ประเภทลองทุกคนลองว่าตัวเราเป็นวันเสาร์หรือเปล่าหรือคนที่รักเป็นวันเสาร์หรือเปล่าคนเกิดวันเสาร์นะมักไม่ค่อยพูด มันไม่ได้ 100% นะบอกก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นแค่ดาวดวงเดียวจริงๆแล้วคนเราใช้ดาวตั้งหลายดวงดาว9ดวงอะค่ะในดวงของเราแต่ว่าอันนี้เป็นแบบมีอิทธิพลกับเรามากที่สุดในเรื่องของ ภายนอกและความสุข คนที่เกิดวันเสาร์ความสุขของเขาคืออะไรความสุขของเขาคือความมั่นคงที่สำคัญความสุขของเขาคือความเงียบ การได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับตัวเองไม่ต้องใช้ชีวิตหรูหราอะไรมากมายเป็นคนที่พอเพียงในชีวิตและมีความสุขจริงๆนะ มีความสุขได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันคนที่เกิดวันเสาร์ก็เป็นคนที่มักมีความทุกข์อมทุกข์ได้เช่นกัน ถ้าหากว่าใครที่เป็น lower octave คนที่เกิดวันเสาร์จะมีโอกาส ใช้ว่ามีโอกาส ที่จะเป็นคนที่มีความกังวลและมักคิดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วซ้ำๆซ้ำๆแล้ววางไม่ได้การที่เขาคิดถึงอดีตที่มันผ่านไปแล้วความเจ็บช้ำที่มันเจ็บปวดที่มันอยู่ในใจของเขาแล้วไม่ได้รับการเยียวยา เขาจะ โฟกัสกับความทุกข์นั้นจดจำแล้วก็รอคอยมี2เวนะบางคนจำเฉยๆ อีกประเภทหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาคืน ฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ความสุขของเขาคือการที่เขาได้เป็นตัวของตัวเองในแบบที่ไม่ต้องตามใคร ได้อยู่ กับตัวเองแล้วมีความมั่นคงในแบบที่เขาต้องการ แต่ละคนเนี่ยต้องการไม่เท่ากัน คนที่เกิดวันเสาร์ไม่ใช่คนที่ทะเยอทะยานขนาดนั้น ฉะนั้นบางครั้งบางทีเราจะรู้สึกว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเราใช้ชีวิตคนวันเสาร์จะเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ไม่ค่อยดูเหมือนไม่ค่อยคิดอะไร แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่คิดโคตรคิด เขาเรียกว่าน้ำนิ่งไหลลึก เป็นพวกเสือซุ่ม จอมวางแผน ฉะนั้นข้อดีของเขาคือโคตรอดทน อดทนมาก รู้จังหวะเวลา ทำไมเซเว่นถึงใช้เลข7 เพราะเซเว่น เขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมง คนที่ทำงานเนี่ยมันเป็นพลังงานของความอดทน มันเป็นพลังงานของการที่จะต้องใช้แรงงาน และเป็นพลังงานที่มีความเหน็ดเหนื่อย ฉะนั้นต้องบอกว่าใครที่ เกิดวันเสาร์ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะรวยไม่รวย ข้อดีของเรามี เพียงแต่แค่ว่าเราอาจจะใช้เวลานานกว่าคนอื่นนิดนึง เพราะอะไรคิดเยอะ วางแผนเยอะ กว่าจะลงมือทำนานเกิน ฉะนั้นใครเกิดวันเสาร์ค่ะ คิดอะไรได้ วางแผนปุ๊บลงมือทำทันที อย่าปล่อยให้สับสน แล้วเราจะไม่กล้า ฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ ความปลอดภัยความมั่นคงคือสิ่งที่สำคัญในชีวิต มันคือความสุขในชีวิต ในขณะเดียวกันถ้าใช้ตรงนี้ได้ คนที่เกิดวันเสาร์จะ success และประสบความสำเร็จได้ง่ายมากนะคะ